สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ และพระชายานยารินทัศนีเทวีรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็สืบเนื่องจากธรรมะเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ ที่ พูดถึงการป้องกันอกุศลนะคะ ในการเหมือนกับอนุโมทนาบาปกับคนอื่น เหมือนกับแชร์ ข่าวไม่ดีนะคะของคนอื่น หรือว่าแชร์ข้อความ ที่ เป็น ความจริงหรือไม่จริงก็ตามนะคะที่เป็นเรื่องเสียหายของคนอื่น และทำให้ คนร่วมกันโกรธร่วมกันด่าทออย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไม่เหมาะกับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ทีนี้ก็มีคำถามว่าเอาแล้วอย่างแบบพวกโจรพวกอะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าแชร์กันให้ระวังคนร้ายอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้คือไม่ต้องแชร์เลยเหรอนะคะ อันนี้ก็อยากให้มีเคส แสดงความคิดเห็นต่อคำถามต่อ topic นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยการแชร์ เดี๋ยวก่อนนะคะ <laughs> เกิดไฟฟ้าสถิต การแชร์เนี่ย มาในโลกโซเชียลเนี่ยจะไม่มี จะเป็นการบอกเล่า บอกปากต่อปากกันไปเรื่อยๆ บอกต่อกันไปเรื่อยๆ ในการกระจายข่าว เดี๋ยวนี้โลกเรามันเร็วมาก เพราะว่ามีโซเชียล มี คือแค่เพียง1นาทีเนี่ยไปแบบเยอะมาก ต่อจนเป็นชั่วโมงเนี่ย บางทีเป็นล้านล้านแชร์นะ ถ้าอันไหนที่อยู่ในความสนใจมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย กระแสพวกเนี้ย มันเป็นอะไรที่ มันเป็นเหมือนดีก็ดี ไม่ดีก็รุนแรงแล้วตรวจสอบหรือยัง ยังตรวจสอบดีหรือเปล่า ถี่ถ้วนหรือเปล่า เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วถ้าเมื่อกี้ขึ้น topic ว่าถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม การฝึกหัดขัดเกลา เขาให้เราดูกายเนี่ยกว้างคืบยาวศอกอะไรเนี่ยกับตัวเองมากกว่านะกว่าที่จะส่งใจออกนอกไปดูแลเรื่องของสังคม เรื่องของโลก แล้วก็กว้างออกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปแชร์เป็นผู้แบ่งปัน ข่าวอะไรก็ช่าง มันก็เหมือนกับว่าเราเองก็ต้องคอยฟังไหมว่าสุดท้ายแล้วที่สุดแล้วไอ้แชร์ข่าวนี้สิ้นสุดที่ตรงไหน หรือว่าดีงามอย่างไร หรือท้ายที่สุด ประเด็นของข่าวนี้ตอนนี้ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย เสียเวลาในการประพฤติปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้ว ถ้าเรา เรียนรู้จากครูบาอาจารย์เนี่ย ถ้าเราปฏิบัติธรรม เราจะต้องสิ่งแรกที่ควรจะทำคือสำรวมระวัง สำรวมระวังกายใจนะคะไม่เป็นผู้ส่งออก แต่ต้องดูใจดูความประพฤติตัวเองเป็นที่ตั้ง มันเอาถ้าเป็นพูดถึงเรื่องโลกโลกคือเราไม่ได้มีหน้าที่ในการตัดสินชาวบ้าน ในการที่จะร่วมวิบากอะไรกับใครคือร่วมดีเราอนุโมทนาในเพื่อนที่เราสนิทอย่างเงี้ยก็พอแล้วแต่ว่าในวงกว้างออกไปกว้างออกไปมัน ข่าวเนี่ย มันถึงเขาเรียกว่ามันเป็นข่าวมันมีดีงามมันมีสาระมีใจความ มากกว่านั้นมีสิ่งที่เป็นเนื้อหา มากกว่านั้นหรือเรื่องต่างๆของใครๆที่เป็น เหมือนเป็นประเด็นกันอยู่เป็นประเด็นเผ็ดร้อนเป็นประเด็นอะไรเงี้ยที่แท้ เราก็ไม่ได้เหมือนกับขุดเจาะหรือเป็นผู้รู้เองเพราะฉะนั้นที่เขาเคยบอกว่า แม้แต่เราดีใจกับอกุศลผู้อื่น เราก็ร่วมวิบากนั้น แม้แต่เราดีใจอนุโมทนากับกุศลผู้อื่นเราก็ร่วมวิบากดีอันนั้นนี้ทีนี้เขาเรียกว่า ถ้ามันเป็นข่าวแล้วนะคะการที่เราจะรู้จริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันเลยต้องระวังว่าการที่ไม่รู้ทั้งหมดเราอย่าไปร่วมซะเลยดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววิบากที่สมมติว่า ความคิดของเราตรงๆวาจาของเราตรงๆใจของเราตรงๆ การกระทำของเราตรงๆเนี่ยเราระวังให้มาก จะดีกว่าไหมเพราะอันนี้มันตรงๆที่เรารู้ว่าเราทำอะไรเราคิดอะไรพูดอะไรดีเร็ว ไม่ดีหรือดีน้อยกำลังจะไม่ดีอย่างเงี้ยเราระวังของเรา ได้ตรงๆดีที่สุดกับสมมุติว่ากระเถิบออกมาเป็นคนรอบตัวที่เขากำลังจะดีกำลังมีเรื่องไม่ดีเงี้ยเราไปร่วมด้วย ไป เขาว่าเป็นส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่เราอ่ะหรือว่ามันไม่ใช่คนใกล้ตัวจริงๆที่เราจะแบ่งปันหรือปรารถนาดีอ่ะก็ เขาเรียกว่างดเสียมันก็จะไม่เดือดร้อนใจภายหลังนะคะเพราะฉะนั้นการเว้นเสียซึ่งการ บอกในสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นยังไงถ้าเป็นความเห็นมีเคสนะคะ งดความปรารถนาดีอันนั้นก็ได้ให้เป็นเรื่องของโลกนี้เขาได้แบ่งปันกันเองให้เป็นหน้าที่ของคนที่มีหน้าที่ในการรักษาความยุติธรรมรักษาความสันติหรือตรวจสอบจากองค์กรนั้นนี้ที่เขาตั้งกันขึ้นมา ที่ไม่ใช่เราก็ได้แต่ถ้าเป็นว่าเป็นคนใกล้ตัวว่ามีข่าวไม่ดีอะไรเราบอกพี่น้องใกล้ตัวอย่างเงี้ยเราบอกแค่เล็กๆน้อยๆจากคนใกล้ตัวก็พอแบบว่าการแชร์หรือบอกกล่าวเล่า ในเรื่องที่มีผลนะคะมีผลมันเป็นเรื่องที่มีผลต่อเรื่องของใครๆชนิดแบบชีวิตเขาหรืออะไรเงี้ยมันก็สร้างเรื่องไม่ดีมากขึ้นก็เราลองตามอ่านได้จากโซเชียลคนที่เป็นเหยื่อ กับข่าวเนี่ยมันมากเพราะฉะนั้นเราเป็นอีกคนหนึ่งที่ตัดกระแสนี้ได้ก็ดีแต่ถ้าสมมติว่า เรา เหมือนอยากปรารถนาดีสมมติว่าเรามีความเห็นส่วนตัวว่าข่าวนี้น่าระวังนะเราบอกคนใกล้ตัวเล็กๆน้อยๆก็พอ ก็แบ่งปันแต่ถ้าว่าเป็นแชร์เรื่องกินพริกกินข่ากินตะไคร้กันโควิดอะไรอย่างเงี้ยเอาอย่างนั้นแชร์ไปอย่างเงี้ยคือก็เขาเรียกว่าสุดท้ายก็กลับมาที่ปัญญาพิจารณานะคะว่าอะไรที่มันส่งผลดีหรือไม่ดีส่งผลร้ายหรือไม่ร้ายหรือว่ามันไปแล้วมันส่งทอดออกไปแล้วมันดีงามขนาดไหน เหมือนก็ต้องอยู่ที่เราอะค่ะถ้าเราอยากฝึกหัดขัดเกลาตัวเองก็อย่าส่งออกข้างนอกบ่อย อย่าไปยุ่งกับสังคมมากโลกนี้มันเร็วมากเพราะฉะนั้นก็เราต้อง
สำหรับผู้ปฏิบัติ
ให้ตัวเองแค่ขึ้นชื่อว่าผู้ปฏิบัติก็ขัดเกลาตนนะคะ <laughs> ก็เราไม่ได้มีหน้าที่ขัดเกลาผู้อื่น เพราะฉะนั้นก็ให้เป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้แม้แต่ท่านผู้รู้เองเวลาเลือกที่จะขัดเกลาคนที่จะมาเป็นลูกศิษย์ก็ยังต้องผู้ที่พร้อมที่จะเรียนรู้เลยค่ะ นะคะก็ฝากแบ่งปันความเห็นนะคะ
ขอบคุณคำแนะนำดีๆจาก BK นะคะ ก็แบ่งปันกันนะคะ ในทัศนคติมุมมองนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับผู้ปฏิบัติมันก็ขอฝากช่อง YouTube นี้ไว้ช่องพญาเพชรภัทรนาคราชไว้ด้วยนะคะ ใครเห็นว่าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ